สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับใน Facebook นะครับ แล้วก็ที่ติดตามแท็กซี่เทวดาทุกคนนะครับ วันนี้เป็นวันไหว้นะครับ สัญญาไว้แล้วว่าจะแจกตังค์ตั้งแต่ออกมาตั้งแต่ตีห้านะครับ ก็ได้ เจ็ดแปดคนแล้วนะครับ นี้ก็ ให้น้องอีกคนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เขากันว่ามีความรู้สึกยังไงกับวันไหว้วันนี้ได้แตะได้ได้อั่งเปานะครับ เป็นขวัญถุงนะครับ ใครได้เงินพี่ไปได้ได้เงินแท็กซี่เทวดานะครับ จะเป็นอะไรที่โชคดีทั้งปีนะครับ แล้วก็ จะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีพูดง่ายๆโคตรรวยเลย นะครับ แล้ววันนี้เราไปสัมภาษณ์น้องกันเป็นน้องผู้หญิงนะครับ รับจากลำพูนครับ ครับ สวัสดีครับน้องช่วยถือกล้องด้วยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับโชว์โชว์ซองอั่งเปาหน่อยอ่านี่ น้องชื่ออะไรครับ
ค่ะชื่อจ๋าค่ะ
ครับเป็นบ้านอยู่ไหนนครปฐม แล้วไงเป็นความมีความรู้สึกไงที่ที่ได้ขึ้นแท็กซี่เทวดาครั้งแรก
ค่ะก็นั่งตัด
ขึ้นมาตอนแรกเป็นไง อ่า ที่เห็นแผ่น
ก็ก็เห็น
อ่า
มีป้ายบอก
ตอนนี้ก็รู้แล้วใช่อ่าตอนนี้รู้แล้วใช่ไหมว่าทำอะไรบ้าง ครับ แล้วก็น้องจ๋าก็ขอให้น้องมีความสุขตลอดทั้งปีนะครับตรุษจีนปีนี้นะครับนะครับ ตัวทางตัวทางนะครับติงลี่ฮ่อฮ่อนะครับ ขอสัมขอสัมภาษณ์น้องจ๋าแค่นี้ก่อนนะครับ ครับ
ขอบคุณมากค่ะขอให้ทุกท่านเจริญรุ่งเรืองค่ะ
ครับสวัสดีครับ ครับ อ่านี่ก็เป็นการสัมภาษณ์นะครับ สัมภาษณ์สดนะครับ น้องจ๋านะครับ ที่ ได้ขึ้นรถเรามานะครับ วันนี้ท่านเป็นผู้โชคดี วันนี้คุณได้นั่งแท็กซี่เทวเทวดาหรือยังนะครับ มีอะไรดีๆนะครับมอบให้กับพี่น้องของเรานะครับ พี่ตีเป็นคนถ่ายภาพ นายผลิตเป็นคนเรียบเรียง นะครับขอให้ทุกคนมีความสุขในวันตรุษจีนนะครับ สวัสดีจ้า อ่าน้องจ๋ายบ๊ายบายหน่อย อ่าโอเค